และนี่คืออีกหนึ่งคู่ที่ทุกคนคาดหวังมากๆนะคะมาแล้วเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันกับเขานะคะกับพีพีบิวกิ้น <laughs> สวัสดีค่ะเชิญค่ะเชิญด้านนี้ได้เลยค่ะฮัลโหล สวัสดีค่ะ
สวยมาก
สวยมากขอบคุณค่ะเชิญค่ะเราเคยรู้จักกันค่ะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวให้แนะนำตัวกันละกันถึงแม้ว่าชาวโลกเขาจะรู้แล้วก็ตามอ่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะมาจากค่ายไหนคะ
ครับ สวัสดีครับพี่พีนะครับผมมาจากนาดาวมิวสิกนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมบิวกิ้นจากนาดาวมิวสิกครับ
วันนี้เข้าชิงหลายรางวัลมากทั้งเข้าชิงคู่กันแล้วก็เดี่ยวๆด้วยถูกไหม
ครับใช่
เราคาดหวังไหมบิวกิ้น
ก็ไม่คาดหวังนะเราทำดีที่สุด ถ้าได้เราก็ดีใจเราก็ ไปต่อ
อ่าพี่ละลูกหนูคาดหวังไหมคะ
คาดหวังให้พี่รักกับพี่แกงส้มนาน
เฮ้ย
อืมมาแล้วหนึ่งเออโอเควันนี้นอกเหนือจากการที่แบบเรามาพูดคุยกันแล้วมีอีกหนึ่งโจทย์ที่ทุกศิลปินเขาทำกันก็คือขอสามคำให้กับ TOTY Music Awards สองพันยี่สิบเอ็ด พีพีลูกให้หนูเลือกว่าหนูจะพูดก่อนหรือให้บิวกิ้นก่อน
ให้พีพีก่อนเลยครับ
ๆอ่ะได้
<laughs>
แบบใหม่สับ
แบบใหม่สับอ่ะบิวกิ้นทุกคนคาดหวังละ
สับแบบใหม่อ่า
<laughs> เออได้อยู่นะเขาก็ต้องมาเป็นอะไรที่คู่กันแบบนี้นั่นแหละโอเค เดี๋ยววันนี้เออชงชงชิบชิบหน่อยก็คาดหวังจะโอ้ก็คาดหวังว่าจะได้เห็นอะไรบ้าง
อ่าได้
โมมง moment อะไรต่างๆโอเค
โอเค
โอเคค่ะวันนี้ขอบคุณน้องๆทั้งสองคนมากเดี๋ยวไปถ่ายรูปตรงนู้นมันเป็นแบบ slow แบบใหม่แบบสับ
แบบใหม่แบบปัง
แบบใหม่แบบปังคาดหวังว่าจะออกมาเป็นรูปแบบไหนคาดหวังกับกิ้นด้วยเหมือนกันโอเคขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะ งามเลิศในปัตตภีเมาเลยไป <laughs> ขอโทษทุกคนด้วยค่ะ <laughs> นาดาวมิวสิกเนอะ อ่า